กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพี่เซียนหลักสิบครับท่านผู้ชม พี่เซียนหลักสิบนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันเห็นตัวเลขได้ครับ มีผีผู้หญิงใส่ชุดดำครับ ใส่ชุดสีดำเบิดเลยครับท่านผู้ชมมาเขียนเลขให้สองตัวเด็ดๆครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะ ที่สำคัญล่ะก็มีเลขสูตรคำนวณที่เด็ดนี่เข้ามาหลายตัวหลายงวดครับมาฝาก เอฟ ซี นำครับ ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวกันครับว่าตัวเลขเด็ดๆสิเป็นตัวไหนครับ ครับสวัสดีครับพี่เซียนหลักสิบสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมบ่าวแอมครับพี่เซียน
ครับผม
โอ้ยงวดก่อนนั่นก้อนๆนั่นเลขพี่เซียนนี่เข้าทั้ง สามตัวทั้งสองตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับก็เป็นบางช่วงนะครับ ที่มันเขา
ครับ อัน งวดสำคัญผมโทรหาพี่เซียนก็ บ่ได้รับสายผมเลย พี่เซียน
ครับผมมามาที่เหตุงานแล้วมันก็เลยมาถึงมันก็นอนแบบบ่รู้เรื่องเนี่ยนะครับ
โอ้ครับครับครับบ่เป็นหยังครับอัน งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่เซียนเฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ เอาไปฝาก เอฟ ซี นะครับ
ครับผม ก็ เฮ็ดไว้แล้วครับบ่บ่บ่หลายโตครับผม
โอ้ครับครับบ่หลายตัวเนาะครับเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่เซียนหลักสิบ อันครับอัน เฮ็ดสูตรสูตรเก่าเนาะครับเนาะพี่เซียนเนาะ
ครับผมสูตรเก่าครับผม
โอ้สูตรเก่านี่แน่นอนแฮงครับ เอฟ ซี เข้าเกือบซุงวดเนาะพี่เซียนเนาะ ครับ
ก็ งวดนี้ก็ วิ่งบนวิ่งบนล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
ครับ
วิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
กับวิ่งบนล่าง ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งกับเก้า
บนบน บนในวิ่งศูนย์กับหนึ่งกับเก้าครับ
กับศูนย์หนึ่งเก้านี่คือเลขวิ่งของบนล่างครับผมงวดนี้
ครับ ครับ วิ่งบนกับล่าง
จับคู่ กับ จับคู่กับ เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
กับสามตัว
สามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
สองตัว สองตัวก็จับคู่มีเจ็ดศูนย์
จับคู่เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกศูนย์
หกศูนย์
หนึ่งห้าหนึ่งเก้าครับผม
หนึ่งห้าหนึ่งเก้าครับ
ครับผมมีคำหนึ่งนะครับผม
อันเลขสามตัวบนเนี่ยก็ เก้าศูนย์หนึ่งเนาะครับ
ครับผม
ครับคันถาวิ่งบนนี่อันเน้นๆวงกลมให้นะครับพี่เซียน บนล่างนี่ครับ เอาเอาบนก่อนครับเอาบนก่อนวิ่งตัวใดครับ บ
บน
บนนี่
บนมา เป็นหนึ่งเก้านะครับผม
บนนี่หนึ่งเก้า หนึ่งกับเก้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งหนึ่งกับเก้า แล้วก็ล่างล่ะครับ
ล่างวิ่งศูนย์ครับผม
ล่างวิ่งศูนย์ครับ
ครับเน้นไปที่เจ็ดศูนย์เลยครับล่าง
โอ้ครับ ล่างนี่เน้นเจ็ดศูนย์ตัวร่องครับบาทนี่
ตัวร่องหนึ่งเก้าครับผม
ตัวร่องหนึ่งเก้าครับ อืมเฮากันไว้เนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
บนกระตัดเลนเนาะครับพี่เซียนเนาะ
ครับตัดเลนก็ได้สามตัวมีอยู่หางเดียวครับผม
โอ้ ครับ พี่เซียนฝันบ่ล่ะบาทนี่ครับพี่เซียน
ฝันเขามาเขียนเลขให้ครับผมจักที่ถืออยู่บ่แต่ว่ามันในความฝันงวดก่อนมันก็
โอ้
เคยออกอยู่
โอ้ครับ ผู้ผู้ใดมาเขียนผู้ใดมาเขียนให้ครับเป็นผีหรือคน
ครับ บ่แม่นคนดอกนะสิเป็นผีนี่ล่ะ
โอ้ผี
ช่วย ใส่ชุดดำนะเพิ่นมาเขียนให้เจ็ดศูนย์ครับ
โอ้ใส่ชุดดำมาเขียนให้เจ็ดศูนย์เนาะครับ
ครับผม
ผู้ชายบ่ครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ผีผู้หญิงใส่ชุดดำ ครับ ตั้งมาเขียนให้เลยบ่ครับหรือเพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่บ่ครับ
บ่เพิ่นบ่เว้าเพิ่นมากแต่เพิ่นมันเห็นตกมันเห็นเป็นตัวเลขอยู่สามทิศเลยนะครับเจ็ดศูนย์
โอ้ เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะสีแดงหรือสีดำครับพี่เซียน
ครับก็เห็นชัดเจนอยู่ครับเพราะว่ามันเพิ่นบ่เว้าแต่ว่าพอเพิ่นไปแล้วมันก็เห็นตัวเลขขึ้นมา
โอ้ครับอุ้ยสาธุสาธุเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่แล้วเด้พี่เซียน
ครับผมก็มั่นใจตัวนี้ล่ะ
เจ็ดศูนย์นี่เนาะครับเนาะ
ครับเจ็ดศูนย์มั่นใจอยู่ว่าสิมางวดนี้
ครับ ครับเฮากันไว้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพี่เซียนอุ้ยขอบคุณพี่เซียนได้หลายครับ เอฟ ซี ถามหาหลายครับพี่เซียนเพราะว่า ได้ติดตามพี่เซียนมานี่ก็เข้าทุกงวดเด้ครับ ครับผม มีหยัง
ก็น่าสิบ่ฝันตกมางวดนี้เพราะว่ามั่นใจว่าเลขหนาสิเข้าอยู่ครับ
ครับผมครับผม มั่นใจเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะเข้ากับความฝันพอดีครับ
ครับ
ครับผม ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพี่เซียนครับ
ครับก็งวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี มันหมานปังๆสำรวยทุกคนครับผม
ครับสาธุสาธุกราบขอบพระคุณพี่เซียนได้หลายครับ ที่ให้ตัวเลข เอฟ ซี ของบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่เซียนหลักสิบขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมพี่เซียนเนาะครับเนาะเลขของพี่เซียนหลักสิบนี่เป็นเลขสูตรคำนวณมาแต่โบราณพุ่นครับท่านผู้ชม บวกกับความฝันก็ตรงกันเนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ ผีมาเขียนให้เป็นตัวเลขเจ็ดศูนย์ว่าซั่นเนาะครับ บวกกับเลขสูตรคำนวณที่เด็ดของ พี่เซียนหลักสิบของเฮาครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับว่ามีตัวใดแน่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับท่านผู้ชม ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพี่เซียนหลักสิบเนาะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับท่านผู้ชม ผีผู้หญิงใส่ชุดดำมาบอกเลขครับเขียนเลขให้สองตัวครับเป็นตัวเลขเจ็ดศูนย์ครับเข้ากับเลขคำนวณครับเข้ากับเลขสูตรคำนวณครับ เลขสูตรคำนวณสามตัวครับแม่นๆครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งครับ คันถามักวิ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี มักวิ่งก็วิ่งศูนย์กับวิ่งหนึ่งวิ่งเก้าครับ แล้วก็เลขสองตัวครับเป็นตัวกันครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หกหนึ่ง หกศูนย์ หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าครับท่านผู้ชมหนึ่งเก้านี่ก็มักครับท่านผู้ชมมักมั่นใจครับกับเจ็ดศูนย์ครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพี่เซียนหลักสิบครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ